แล้วครับ ผมสิเอาใส่ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวดูนะว่ามันสิมีบ่ สิมีหลายเท่าใด แต่ดูแล้วมันน่าจะมีนะทุกคน นี่ ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ยังน้อยนะ นี่ อีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ มันยังเป็นตัวน้อยอยู่นะ นี่ ตัวนี้ได้ทุกคน นี่ หลายนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะครับทุกคน อันนี้เป็น <coughs> ผมเข้ามาอยู่ในป่าใหญ่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเฮือนที่ชาวบ้านเขามาทำเป็นเฮือนเฝ้าป่า แล้วก็ขังงัวขังควายของเขานะ แต่ว่าตรงนี้อยู่ในภูเขาสูงนะทุกคน โดนแล้วนะที่ผมบ่ได้เข้าป่านะทุกคน เพราะว่าคาเวียกแล้วก็บ่มีเวลานะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาซอกรังนกกางเขนดงนะครับ ว่ามันสิได้ หรือมันสิเห็นจักรังนะทุกคน แล้วก็มาใส่ตาน่างตัวนกนะทุกคน เขาว่ามีหมากตัวนั้นอยู่เทิงนั้น มีตัวนกมากินหลายนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมสิพามาใส่ตาน่างแล้วก็มาซอกรังตัวนกกางเขนดงนะทุกคน ว่ามันสิได้หรือบ่เนาะ หาก็มาฮอดเลยนะทุกคน เหนื่อยมาก <coughs> โดนแล้วบ่ได้เข้าป่านะ เข้าป่ามันเหนื่อยนะทุกคน ถ้าเฮาเข้าป่าตลอดนี่มันบ่ค่อยเหนื่อย แต่ว่าโดนๆขึ้นเทื่อหนึ่งนี่โคตรเหนื่อยนะทุกคน อันนี้ก็หาก็ 6 โมงเช้านะครับ ผมมาตอน 5 โมงนะทุกคน ยังมืดอยู่ ผมก็มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราพากันไปซอกรังนกนะทุกคน ว่ามันสิมีหรือบ่มีนะ รังนกกางเขนดงแล้วก็รังนกกางเขนบ้านนะ เดี๋ยวไปใส่ตาน่างก่อนนะ เฮาค่อยไปยาม เฮาค่อยไปซอกรังนกนะทุกคน เดี๋ยวผมพาไปนะทุกคน นี่นะทุกคน ผมมาฮอดแล้วนะ นี่ หมากตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะ หมากตรงนี้นะทุกคน สิหมดแล้วนะทุกคน โอ้ ໂຕນົກຫຼາຍນະ ຊິໝົດແລ້ວນະທຸກຄົນ ນີ້ ຕົງນີ້ນະ ດຽວຊິໃສ່ຕາໜ່າງນະທຸກຄົນ ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວນະ ດຽວໃສ່ນະ ໂຕທີ່ມັນເປັນຕົ້ນໄມ້ຕາຍໆ ເຂົາຈູດໄຮ່ນະທຸກຄົນ ແລະ ໄຟໄໝ້ປ່ານະທຸກຄົນ ໂຄດຫຼາຍເລີຍ ໝົດເປັນສອງສາມພູພຸ້ນນະທຸກຄົນ. ດຽວມາໃສ່ກັບດັກກັນນະທຸກຄົນ ໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວຜົມຊິຖ່າຍໃຫ້ດູນະທຸກຄົນ. ເອົາລະຄັບທຸກຄົນ ໃສ່ໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະຄັບ ດຽວຜົມພາໄປດູ ນີ້ ຫາກໍໃສ່ແລ້ວໄດ້ນົກສອງໂຕແລ້ວນະທຸກຄົນ ນີ້ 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 ເອີຍ ຫາກໍໃສ່ແລ້ວແຕ່ກີ້ນີ້ເລີຍນະຄັບ ຜົມຍັງໄປໃສ່ສອງອັນຢູ່ ເພາະຍັງບໍ່ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວນະຄັບ ນີ້ ໂຕໜຶ່ງຢູ່ນີ້ນະ ໂຕໜຶ່ງຢູ່ນີ້ ນີ້ ປີນີ້ນົກບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍຄືປີກາຍແລ້ວນະ ປີກາຍນີ້ນະທຸກຄົນ ປີນີ້ຝົນບໍ່ຕົກ ປີນີ້ນີ້ຝົນແລ້ງນະທຸກຄົນ ຝົນບໍ່ຕົກເລີຍ ໝາກໂຕນີ້ກໍເລີຍບໍ່ດົກນະທຸກຄົນ. ດຽວຜົມເອົາອອກມາໃຫ້ດູນະທຸກຄົນ ຜົມຈະເອົາໄປໃສ່ຕົງນີ້ນະ ຜົມເອົາຕຽນມາ ແລະ ຫຼັງຈາກເສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາຈະໄປຊອກລັງນົກນະທຸກຄົນ. ໄດ້ແລ້ວນະ ດຽວຜົມເອົາມາໃຫ້ດູນະທຸກຄົນ. ນີ້ໄດ້ແລ້ວນະທຸກຄົນ ສອງໂຕ. ດຽວລໍດູນະວ່າມັນຊິໄດ້ຈັກໂຕ ເພື່ອນະ ເຮົາໄດ້ໃສ່ໝົດມື້ນະທຸກຄົນ. ນົກກຳລັງມາ. ດຽວໄປກິນເຂົ້າກ່ອນນະ ຜົມຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້ານະທຸກຄົນ. ກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວໄປຊອກຫາລັງນົກນະທຸກຄົນ. ໄປເລີຍ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຜົມເຈີລັງໜຶ່ງນະ ແຕ່ວ່າມັນປ່ອຍແລ້ວນະທຸກຄົນ. ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ຄືສຽງນົກກາງເຂນດົງຕົວຜູ້ນະທຸກຄົນ. ນີ້ ເຈີລັງໜຶ່ງນະ ແຕ່ວ່າມັນປ່ອຍແລ້ວນະທຸກຄົນ ມັນໜີໄປລະ.
เอามาช้าไปนะทุกคน นี่ นี่ อยู่ในกอไม้ตัวนี้นะทุกคน นี่ กอไม้แบบนี้เลยนะทุกคน โอ้ย เสียดายนะ มันหนีไปก่อนแล้วนะทุกคน เอาไปซอกต่อนะ จะซอกหมดทุกอันเลยนะทุกคน หวังว่าน่าจะมีนะ เอาละครับทุกคน ผมมาเจอต้นตาลตัวนี้นะ มันตายแล้วมีตัวหนอนนะทุกคน นี่มีตัวอันนี้นะครับ โคตรอร่อยนะทุกคนตัวนี้นะ นี่ น่าจะมีเยอะด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาลงมานะทุกคน ว่ามันสิมีจักโตนะ อร่อยแน่นอนนะตัวนี้นะทุกคน เอาไปทำอาหารกินนี่ เอาไปคั่วกินนี่โคตรอร่อยนะ เดี๋ยวผมซอกนั่นก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเอามาเอานะ เอาครับ ผมสิเอาใส่ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวดูนะว่ามันสิมีบ่ สิมีหลายเท่าไหร่นะ แต่ดูแล้วมันน่าจะมีนะทุกคน นี่ ตัวนึงแล้วนะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ยังน้อยนะ นี่ อีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ มันยังเป็นตัวน้อยอยู่นะ นี่ ตัวนี้ได้ทุกคน นี่ หลายนะ นี่ ตัวนี้เด้ นี่ ตัวหนอนอย่างผมก็ยังบ่จื่อชื่อนะทุกคน แต่ตัวนี้เขาสามารถเพาะพันธุ์ได้นะทุกคน นี่ นี่ ถ้าผู้ใดกลัวหนอนนี่ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ ยังน้อยนะ มันบ่ค่อยใหญ่นะทุกคน นี่ หลายนะทุกคน นี่ อยู่นี่ก็มีนี่ มันกินจำพวกนี้นะทุกคน ถ้าคนเขาเลี้ยงนี่เขาเอามะพร้าวนะ ต้นมะพร้าวและลูกมะพร้าวที่เป็นเปลือกนะทุกคน ນີ້ສອງໂຕນະທຸກຄົນ. ນີ້ ຍັງນ້ອຍນະທຸກຄົນ. ถ้ามันใหญ่เต็มที่แล้วโคตรใหญ่นะทุกคนเอ้ย ນີ້ ໂຄດຫຼາຍນະ. ผู้ใดชอบกินก็คอมเมนต์มาบอกนะทุกคน ถ้าผู้ใดไม่ชอบกินก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ นี่ นี่ อันนี้เป็นต้นที่เขามาตัดแล้วมันตายนะทุกคน ถ้ามันตายแล้วมันจะมีหนอนพวกนี้มาอยู่นะ เดี๋ยวเจอพ่อแม่พันธุ์ผมจะเอาให้ดูนะ มันเป็นอะไรนะทุกคน เสียดายยังน้อยอยู่นะทุกคน นี่ ถ้ามันใหญ่นี่ โอ้ โคตรอร่อยนะ มีโปรตีนหลายนะทุกคน อยู่ในป่าใหญ่เท่านั้นนะจึงจะมีนะทุกคน เดี๋ยวผมเจอตัวใหญ่แล้วนะ ออกมาให้ดูนะ นี่ นี่ไงทุกคน โคตรใหญ่นะ ตัวนี้นะ แต่ยังไม่ใหญ่เท่า ถ้ามันใหญ่เต็มที่แล้วมันจะใหญ่กว่านี้นะทุกคน ดูว่ารังมันจะเป็นแบบนี้เลย มันหนีไปลงไปทางลุ่มแล้วนะ มันจะมีรูนะทุกคน มันมีรูๆ เข้าไปในนะทุกคน มันจะเป็นรูแบบนี้ นี่ มันจะมีรู มีรูแบบนี้นะ มันจะกินลงไป กินลงไปเลยนะ ถ้าเอาขวานมานี่จะเอาขวานสับนะ แต่ลืมเอามา โอ้ สงสัยพ่อแม่พันธุ์มันจะบ่อยู่แล้วทุกคน นี่ มันกินลึกลงไปแล้วนะ นี่ ดูครับ มันเป็นแบบนี้เลย มันเป็นรูๆๆๆ ลงไปนะทุกคน นี่ ได้หลายแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนนะ นี่ไปซอกรังนกใหม่นะทุกคน เอาเป็นอาหารก่อน น่าจะหมดแล้วนะทุกคน นี่ ยังมีตัวหนึ่งนี่ หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้ว ไว้เราจะมาเอาใหม่นะทุกคน นี่ เอาแล้วครับทุกคน ไปซอกบ่เห็นรังนก เดี๋ยวมายามตาน่างก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปซอกรังนกนะทุกคน โอ้ ได้ นี่ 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 หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโต นี่ นี่ ได้ห้าโตนะทุกคน มุงตัวนี้มันสั้นโพดนะทุกคน แล้วก็มันยานโพดนะทุกคน หนึ่งโตตัวนี้นะ สองโต สามโตนะ สี่โต ห้าโต ได้ห้าโตนะทุกคน ນີ້ ໄດ້ແຕ່ນົກຈຳພວກນີ້ນະ มันก็สวยงามนะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากได้นี่ ผมพร้อมส่งนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาออกมานะทุกคน ผมไปเอาตรงนั้นก่อนนะ ส่องตัวเทิงนี้บ่ได้เลย โอ้ ไอ้มดแดงนะทุกคน ไว้นี่ เดี๋ยวผมเอาออกมาแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะทุกคน แล้วก็จะใส่ใหม่ นกกำลังมาเลยนะทุกคน ได้แล้วนะทุกคน นี่ เอาใส่ไว้ในนี้ละ มีแต่นกชนิดเดียวกันเลยนะทุกคน บ่มีนกอื่นเลย เดี๋ยวถ้านะทุกคน มันจะมีหยังมาตื่มนะทุกคน เดี๋ยวเอาไปซอกรังนกก่อนนะ ไป ทุกคน ผมเจอลูกไก่ป่าตัวหนึ่งนะทุกคน โอ้ย มันมาอยู่ในต้นมงที่ผมใส่ไว้นะ มันบินมาเกาะต้นไม้นะทุกคน ผมมาเจอแล้ว มันบินมานี่แล้วนะทุกคน ลูกไก่ป่านะทุกคนเอ้ย มันยังบิน ยังหาก็ฝึกบินนะ มันบินบ่ได้ไกลนะ แต่ว่ามันบินมาตกใส่ไม้ไผ่ตัวนี้นะ บ่เห็นแล้วนะทุกคน เสียดายมาก โอ้ย ลูกไก่ป่านะทุกคนเอ้ย สวยงามมากเลย น่าจะเป็นตัวผู้นะทุกคน โอ้ย มันบินมาลกตรงนี้แล้วนะ มันบินแต่พ้นมานะทุกคน มันบินนั่นมา เนี่ย มันบินนี่มานะ ตรงนี้แล้วนะ โอ้โห เสียดายฮะทุกคนเอ้ย ลูกไก่ป่าเลย โอ้ย ถ้ามันบ่ชันนี่ผมน่าจะจับได้แล้วนะ เสียดายนะทุกคน บ่เห็นแล้ว โอ้ย เนาะ ลูกไก่ป่าเว้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาไปย่านกับดักกันนะทุกคน บ่เห็นรังนกเลยนะทุกคนนะ ລູກໄກ່ປ່າມັນມາເກາະຢູ່ກິ່ງໄມ້ຕົວນັ້ນນະທຸກຄົນ ແລ້ວຜົມມາທາງລຸ່ມມາ ມັນເຫັນຜົມ ມັນບິນມາທາງນີ້ນະ ເກືອບຖືກມອງນະ ແຕ່ວ່າມັນບິນຕ່ຳໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ມອງສູງໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມັນຈຶ່ງບໍ່ຖືກນະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ຍ ຖ້າບໍ່ໄດ້ນັ້ນໄດ້ລູກໄກ່ປ່າແນ່ນອນນະທຸກຄົນ. ດຽວໄປເອົານົກນະ ໄດ້ນົກແລ້ວນະທຸກຄົນ. ນີ້ ໄດ້ສອງໂຕ. ເດ້ ໄອ້ໂຕນີ້ ໂຕນີ້ ເฮ้ຍ ໂຕນີ້ ໂຕນີ້. ໂອ້ ເສຍດາຍ ຜົມໃສ່ມອງໂຕນີ້ສູງໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ມັນບິນມາຕ່ຳນະທຸກຄົນ. ມັນບິນມາທາງນີ້ ทางนู้นมานะ มันบินแล้วมันต่ำนิดนึง มันลงตรงนี้ ผมมาแล้วมันบินขึ้นเทิงไปพุ้นนะทุกคน มันอยู่ตรงนี้แล้วผมมาแล้วมันบินขึ้นเทิงไปพุ้นนะ เฮ้ย โน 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 เดี๋ยวผมเอานกออกมานะทุกคน เสียดายเว้ย ลูกไก่ป่าเว้ย นี่เด้อทุกคน ได้นกสวยงามตัวหนึ่งแล้วเด้อ นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาใกล้ๆ ให้ดูนะทุกคน ตัวนี้เป็นนกสวยงามเนี่ย เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูนะทุกคน นี่นะ นี่นะ นี่ นี่ ມັນບໍ່ແມ່ນຊະນິດຄືກັບໂຕນີ້ນະ ມັນເປັນຊະນິດອື່ນນະ ແຕ່ໂຕນີ້ຈະໃຫຍ່ກວ່າ. ນີ້ ນີ້ຂາວນະທຸກຄົນ ນີ້ ຂ້າງນີ້ຂາວເລີຍ. เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ ดูครับทุกคน ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเฮายามเทื่อนี้แล้ว แล้วไปกินข้าวก่อนนะทุกคน นี่ ນົກບໍ່ມາແລ້ວ ນົກໄປອາບນ້ຳແລ້ວນະທຸກຄົນ.
นี่ เดี๋ยวผมออกมานะทุกคน ดูใกล้ เดี๋ยวผมเจอรังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน แต่ว่ามันออกอีกแล้วนะ นี่ นี่ รังนกนะ อ๋อ มันออกอีกแล้วนะทุกคน นี่ รังนก ຊອກເບິ່ງນີ້ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. เมื่อกี้นี้ผมเห็นไก่ป่าสองตัวนะ จับบ่ได้นะทุกคนเอ้ย ลูกไก่ป่านะ จักบ่มีตัวแม่ละ มีแต่สองโต ตัวหนึ่งใหญ่กว่าตัวหนึ่งหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าผมจับบ่ได้ มันบินหนีนะทุกคน สองโตนะ มันอยู่แต่แถวผมใส่ตาน่างนะทุกคน มันกลับไปกลับมาบ่อนเก่านะทุกคน ผมจับบ่ได้ มันบินหนีเข้าไปในกอไผ่แล้วมันก็หนีไปแล้วนะ บ่ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินก่อนนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงครึ่งแล้วนะทุกคน แล้วเราสิกินข้าวแล้วเราจะไปชอกรังนกต่อ แล้วก็จะไปยางกับดักนะทุกคน นี่ครับทุกคน กำลังย่างปิ้งตัวนกนะทุกคน กินข้าวสวยนะทุกคน แล้วครับทุกคน เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ นกบ่มา เขาจุกหายหมดแล้ว นกหนีไปหมดแล้วนะทุกคน นกบ่มา บ่มีนกหลายแล้ว แล้วไว้มื้อหน้าสิมาใส่ใหม่นะทุกคน เราก็จะกลับบ้าน แล้วก็ไปยา ไปซอกนก รังนกตามทางกลับบ้านไปเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็จะซอกรังนกไปตามทางไปเลยนะ ไว้เจอใหม่ในการคลิปหน้านะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่ครับ